สวัสดีครับ วันนี้สวนผักพ่อบ้านขอนำเสนอวิธีการทำต้นมะลิให้ออกดอก ซึ่งมีหลายท่านที่ปลูกมะลิแล้วไม่ค่อยจะมีดอก อยากให้ใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ เพราะจะทำให้ต้นมะลิของท่านนั้นออกดอกมาให้เห็นอย่างมากมาย ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ สำหรับต้นมะลินั้นมีผู้นิยมปลูกกันอย่างกว้างขวาง เพราะมะลิให้ดอกที่มีกลิ่นหอม เช่นมะลิลานำไปร้อยพวงมาลัย ดอกมะลิซ้อนก็นิยมนำไปถวายพระหรือใส่ขันน้ำดื่ม ซึ่งจะทำให้น้ำนั้นมีกลิ่นหอมชื่นใจ บางก็นำไปปักไว้ในแก้ว วางที่โต๊ะทำงาน จะให้บรรยากาศที่สดชื่นด้วยกลิ่นหอมของดอกมะลิ ต่อไปนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆ เพียงแค่เราใช้กรรไกรมาตัดแต่งกิ่งที่สูงยาวออกไป เพื่อต้องการให้กิ่งของมะลิแตกยอดใหม่ ซึ่งดอกของมะลิก็จะผลิออกมาตามยอดใหม่เหล่านั้น หลังจากนี้ก็ให้บำรุงต้นมะลิด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีก็ได้ แล้วแต่สะดวก เพื่อให้ต้นมะลิได้รับธาตุอาหาร ซึ่งจะทำให้ต้นมะลิแตกยอดขึ้นมาใหม่ ควรหมั่นดูแลนำกาบมะพร้าวสับคอยปิดหน้าดินในกระถาง เพื่อให้พื้นดินในกระถางมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา มะลิชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะจนเกินไป สำหรับดินที่ใช้ปลูกจึงต้องใช้ดินร่วนเท่านั้นที่จะสามารถระบายน้ำไม่ให้ขังในกระถางได้ และเมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะ ยอดใหม่ของมะลิก็ได้แตกออกมาอย่างมากมาย พร้อมกับช่อดอกก็ได้ออกตามมาด้วยอย่างมากมายเช่นกัน หากว่าบ้านใครมีปัญหามะลิไม่ออกดอก ให้ใช้วิธีนี้ดูนะครับ รับรองว่ามะลิของท่านนั้นจะออกดอกมาให้เห็นอย่างแน่นอน สวนผักพ่อบ้านตั้งใจที่จะนำความรู้ต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมได้ประโยชน์ที่สูงสุด ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ช่วยกดติดตามให้สวนผักพ่อบ้านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ